เบื่อไหมครับกับแรมสีดำน่าเบื่อซ้ำซากจำเจ ในคลิปนี้ครับ ADBIG มีแรมตัวใหม่ที่สวยงามมาก bus สูงมาก speed แจ๋วมาก bus สูงถึง เจ็ดพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์เลย ความจุมาให้อีก สามสิบสอง กิกะไบต์ และที่สำคัญที่สุดเป็นแรมที่ไม่เรื่องมาก ใส่กับเครื่องไหนก็เปิดติด ใส่กับเครื่องไหนก็เปิด XMP ได้สะดวกมาก ใช่เลยแล้วครับ เขาคือ Kingston FURY Renegade สีขาวตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปเจาะลึกดูกันตั้งแต่แผงแรมยันเอามาใส่เครื่องเลย ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง และประสิทธิภาพของแรมตัวนี้จะเป็นยังไงคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวตามมาดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิรุณนะครับ อย่างที่เกริ่นกันเลยครับ เราจะพาไปดูเจ้าแรมตัวนี้ครับ FURY Renegade สีขาวอ่าปกติถ้าย้อนความกลับไปเนี่ย FURY Renegade นั้นเขาจะมีแต่เป็นที่เป็นสีดำใช่ไหม พี ซี บี ด้านเนี่ยตรงนี้ที่เป็นโซนขาวๆเนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งแน่นอนมันซ้ำซากน่าเบื่อไปแล้วใช่ไหม ในวิดีโอนี้ก็เลยจะพามาดูเจ้า FURY Renegade ที่มาใหม่พร้อมกับดีไซน์สีขาว แต่ยังคงความเจ๋งไว้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น speed ที่สูง ไม่ว่าจะเป็นความจุที่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่ง่ายและสะดวกมาก ใส่กับสเปคไหนที่เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ก็เปิดติด เปิด XMP ได้แบบสะดวกไม่จอฟ้าต้องเจ้าตัวนี้เลยครับสำหรับหน้ากล่องของเจ้า Renegade ตัวนี้ครับ จะระบุเอาไว้เลยว่าเป็น Memory แบบ ดี ดี อาร์ ห้า Kingston FURY Renegade บัส เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ความจุที่ได้มาจะเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ จะเห็นว่าบัสเยอะมากๆนะครับ นี่ฮะปาไปถึง เจ็ดพันสองร้อย เลยนะ โฉมหน้าของตัว ดี แรม นะครับ มาในสไตล์สีขาวตัดด้วยสีเงินนะครับ ไฟนะครับด้านบนตรงนี้มี สิบแปด ดวงด้วยกันซ่อนอยู่นะ เป็นเม็ดไมโครแบบเล็กๆเนี่ยฮะลายเรียงตรงนี้ เขาให้ชื่อว่า FURY Infrared Sync นะครับ ซึ่งสามารถ synchronize กับตัวเมนบอร์ดได้หลากหลายยี่ห้อ เดี๋ยวจะรายเรียงไว้ตรงนี้ให้ดูกันว่ายี่ห้อไหนทำได้บ้าง หรือจะใช้ผ่านเทคโนโลยีนะครับที่เป็นซอฟต์แวร์ของเขาอย่าง FURY Control ปรับสีไฟได้แจ่มว้าวมากๆ แบบ dynamic สิบแปด ดวงกันเลยนะครับ ส่วนด้านล่างครับนี่ฮะโลโก้ Fury ของเขาอย่างเท่อย่างดุเลย ด้านหลังเองครับนี่จะเป็นโฉมหน้าของตัว ดี แรม ที่รายเรียงอยู่ตรงนี้ สี่ แถวแบบเต็มข้อเลยนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับตัวแรมตัวนี้เองก็จะมี bus อื่นๆให้เลือกด้วยนะ bus หกพัน bus หกพันสี่ร้อย นะครับหรือ bus อื่นๆความจุอื่นๆเช่น สิบหก กิกะไบต์ สามสิบสอง กิกะไบต์ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ไม่ใช่แค่นั้นในช่วงเวลาอันใกล้นี้เดี๋ยวเขาจะมีแรมในรูปแบบ Non Binary นะครับเป็นแรม สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด กิกะไบต์ เพิ่มเติมเข้ามาด้วยโอ้โหบอกได้เลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมากๆนะครับ สำหรับเจ้า Renegade นะครับตัว ดี ดี อาร์ ห้า อาร์ จี บี ตัวนี้เรามาแกะดูกันเลยดีกว่า และผมก็ได้เตรียมเจ้าเครื่องขาวเอาไว้เรียบร้อยเครื่องนี้ผมใช้เป็นเครื่องรีวิวในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสาม เลยบิวขึ้นมาใหม่เนาะเพื่อเอามาตอบรับกับสเปคที่เข้ามาในอนาคตแล้วก็เข้ามาแล้วนะครับอย่างตัว ซี พี ยู ที่ใช้ก็จะเป็น Core ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย Mainboard แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เนาะเคสสีขาวแบบนี้อ่ะ พูดถึงเคสไปแล้วเรามาดูที่ย้อนกลับมาที่ตัวแรมกันนะครับด้านในไม่มีอะไรแล้วแหละตัวแรมนะครับเปิดออกมาก็จะเห็นปีกด้านข้างคล้ายๆกับอารมณ์แบบเทพอะตามนิยายต่างๆนะฮะเท่มากนะฮะปีกด้านข้างสองข้างแบบนี้แล้วก็พื้นนะครับก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยเดี๋ยวเราลองเอามาแกะดูกันดีกว่า ออกมาแบบนี้ป๊าบหูย เนื้องาน เออ solid แข็งแกร่งดีนะครับหน้าตาของตัวแผงแรมนะครับจะมีลวดลาย Fury ตรงนี้ เท่จริงๆ Kingston FURY Renegade นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมี label ระบุสเปคของตัวแรมเอาไว้นะครับสำหรับตัวแรมตัวนี้นะครับสเปคที่เขาระบุมาไว้ก็จะเป็น bus เจ็ดพันสองร้อย ค่าหน่วงเวลา สามสิบสอง น้อยมากนะครับค่าหน่วงเวลาน้อยมากเลยในค่าแรกแล้วก็ไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า โวลต์นะครับ บริเวณถ้าสังเกตดูกันนะครับนี่ให้ดูตรงแถบตรงนี้ไม่แน่ใจจะมองเห็นหรือเปล่านะด้านใน เขาจะมีตัวแผ่นกระจายความร้อนอยู่ด้านในนะครับประประกบกันเป็นแซนด์วิชทั้งสองฝั่งเพื่อดึงความร้อนแล้วระบายออกไปทาง heat spreader นะครับตัว heat spreader ก็ไม่ใช่ตัวอื่นตัวไกลนะครับก็คือไอ้เจ้านี่แหละครับแผงตรงนี้ครับเป็นอลูมิเนียมทั้งสองฝั่งประกบมาไว้คอยช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยตรงนี้ก็จะเป็นแถบอะคริลิกนะครับซึ่งก็จะมีเม็ดไฟอยู่ด้านในรายเรียงกันอยู่ สิบแปด เม็ดนะครับบอกได้เลยว่าไอ้เจ้าเม็ดไฟตัวนี้โอ้โหตัวสีของมันไฟ smooth มากๆจะปรับเป็นสีเดียวก็สวยหรือจะปรับในแบบหลากสีก็สวยเช่นกันนะครับ Heat Sink น่าสนใจมากนะครับมีด้านนี้ด้วยเออนี่แปลกตาดีนะครับการยึดการติดตั้งเขาจะมีสกรูน็อตอยู่ด้วยกันสองฝั่งแต่บอกตามตรงว่าผมก็ไม่กล้าแกะผมเคยแกะของยี่ห้อหนึ่งนะครับเมื่อนานมาแล้วสมัยยังไม่ได้ทำเพจทำช่องวิดีโอ YouTube นะครับแกะปุ๊บเม็ดแรมหลุดติดมาเลยหลังจากนั้นผมก็ขยงการแกะเม็ดแรม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารวมถึงการแกะฝาข้างกระจกเหมือนกันอย่างเคสในซีรีส์ Corsair แบบนี้ผมก็ทำแตกมาหลายตัวแล้วสามตัวเป็นอย่างน้อย <laughs> นี่แหละฮะในฝั่งของสิ่งที่ผมกลัวอยู่สองอย่างในการประกอบคอมอ่ะลองใส่ดูกันดีกว่าปิดเครื่องให้เรียบร้อยก่อนรอไฟเขาดับก่อนนะยังมีไฟค้างอยู่ในระบบอยู่ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในตัวเครื่องเลย อึ๊บ ตัวนี้นะครับเป็น Fury Beach เปรียบเทียบให้ดูก่อนละกันก่อนจะใส่ ส่วนตัวนี้จะเป็น Renegade นะครับสำหรับ Renegade กับ Beach เนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะ ตัว Beach ก็จะเป็นตัวรองนะครับ ส่วน Renegade จะเป็นตัวท็อปนะครับ ทั้งคู่ก็จะมีในรูปแบบทั้งสีขาวและสีดำให้เลือกเหมือนกันนะ แต่ถ้าเห็นแบบนี้แล้ววัสดุอะไรต่างๆการออกแบบนะครับ ตัว Renegade Premium กว่าพอสมควรเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวแกะ ข้างในออกมาปั๊บ เนี่ยเดี๋ยวใส่เข้าไปเลย ตัวที่หนึ่งนะครับ โลโก้นะครับจะอยู่ด้านนอกเสมอนะครับ โลโก้ก็คือเจ้า Fury เนี่ยจะหันออกด้านนอกเสมอ แล้วก็ label จะเข้าด้านใน อันนี้คือ standard ของเมนบอร์ดนะครับ ยุคใหม่ๆก็จะออกแบบแบบนี้มาหมดนะครับ ใส่ก็ปลดล็อกนะครับ แล้วก็นี่ฮะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งดันแบบนี้เลย อึ๊บ บนล่างเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูกันว่าไฟจะสวยแค่ไหน นี่ฮะ ไฟเขามาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวไฟเม็ดไฟ สิบแปด ดวงด้านในก็ดู smooth ดีนะครับ ไฟนี่สีแจ่มมากๆเลย อยู่ในเครื่องคือเด่นมากเมนบอร์ดผมเป็นสีดำนะครับ แต่พอใส่แรม Renegade สีขาวแล้ว แจ่มว้าวมากๆ นี่คือในฝั่งของตัวแรมใส่อยู่ในเครื่องเรียบร้อย หน้าตาเป็นไงบ้าง ถูกใจกันไหมครับเพื่อนๆ นี่ให้ดูกันใน หน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปลองดูหน้าตาของซอฟต์แวร์ เดี๋ยวเราไปลองดูประสิทธิภาพการรวมถึงการตั้งค่าของตัวแรมกันต่อดีกว่าครับ ว่าเวลาใช้งานจริงแล้วมันจะง่ายเหมือนที่ผมพูดมาไว้หรือเปล่านะครับ ว่าแรมตัวนี้ปัญหาน้อยใส่กับเครื่องไหนก็ XMP ติดเปิดติดง่ายๆ เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อเลยครับ
ดูกันที่ BIOS ก่อนเลยครับ เมนบอร์ดที่ผมใช้เป็น แซด เจ็ดเก้าศูนย์ พี จี Lightning เปิด XMP Auto ได้สบายครับ กดปุ๊บมาปั๊บ bus เจ็ดพันสองร้อย ครับ ต้องบอกว่าสะดวกมาก ๆ เลย รวมถึงตัวนี้จะเป็นตัว Fury Control ครับ ซอฟต์แวร์ปรับสีปรับแสงของทาง Kingston เขาที่ต้องบอกได้เลยว่ามีหลากหลายโหมด หลากหลาย pattern สีให้เลือกกันครับ กับดวงไฟที่ใส่มาให้ถึง สิบแปด ดวงบอกเลยว่าปรับง่ายและสะดวกมาก ๆ ซอฟต์แวร์ก็โหลดได้ง่ายผ่าน Windows Store เลยนะครับ นอกจากปรับสีแล้วยังปรับ speed ได้นะครับ ปรับความเร็วปรับความสว่าง ที่สำคัญที่สุดดูสเปคของตัวแรมได้ง่ายมากๆนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นการปรับสีไฟแบบปิดสี สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นี่คือสเปคของตัวแรมที่ใช้อยู่ณตอนนี้เลยนะครับ speed วิ่งฉิวมากๆครับ เจ็ดพันสองร้อย ได้แบบสบายไม่ต้องทำอะไรเลย กดปุ๊บมาปั๊บสะดวกสุดนี่คือตัวซอฟต์แวร์ Fury Control นะครับ ส่วนตัวแรมก็ใช้ง่ายด้วยเช่นกัน ส่วนเกมเรามีเกมให้ทดสอบกันในวันนี้นะครับ อยู่ด้วยกันหลายเกมเลยนะครับ เริ่มจากเกมแรกเป็น Call of Duty ลองให้ดู frame rate กันกับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า สิบสาม เจ็ดร้อย นะครับ แน่นอนว่า frame rate มันวิ่งฉิวอยู่แล้วนะครับ แต่แรมภายในเกมสังเกตเห็นว่ากินไปถึง สิบห้า กิกแล้วนะ บางทีแรม สิบหก กิกนี่แทบจะไม่พอแล้วนะครับ สามสิบสอง คือคำตอบที่ดีเลย ถัดมาก็เป็น Cyberpunk นะครับ ปรับ Ray Tracing Low Texture สูงสุดนะครับ ในรูปแบบ ทู เค เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรกันนะครับ Cyberpunk ก็แน่นอนว่าเล่นได้สบายสบายเลย ตัวแรมที่ใส่มาจะสังเกตว่า กินน้อยกว่า ซี โอ ดี นะ กินไปอยู่ประมาณ สิบสาม กิกะไบต์นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับในเรื่องของ ตัวแรมที่ใช้นะครับ frame rate ก็สวยงามนะครับ หกสิบ บวกบวกไปเลย เล่นได้สบายนะครับสำหรับ Cyberpunk ครับ ถัดมาที่ Forza Horizon กันบ้างนะครับ เกมแข่งรถภาพสวย ทู เค Extreme ครับ เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไร frame rate ภายในเกม หกสิบ up นะครับ นี่ฮะ วิ่งฉิวเลย ขยับขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วด้วย กราฟิกในเกมสวยมากๆ สาม สอง หนึ่ง ปิดท้ายกันที่ God of War กันนะครับ ปรับเป็น ทู เค นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality และปรับกราฟิก God of War นะครับ เป็น Ultra ไปบวกกันเลยฮะ อืม frame rate สบายครับ แต่แรมกินเยอะนะครับ ทั้ง สี่ เกมที่เรา test กันจะเห็นว่าแรมเนี่ยทะลุ สิบสอง ถึง สิบห้า กิกะไบต์กันหมดเลย ดังนั้น standard ที่ควรจะเป็นในปัจจุบันพื้นฐานครับ ควรต้องเป็น สิบหก กิกะไบต์ ถ้าจะให้ดีก็ควรจะต้องเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ขึ้นไป จะยิ่งดีครับผม
จะเห็นได้ว่าโอ้โหใช้งานง่ายจริงๆนะครับ ปรับในส่วนของตัว เมกะเฮิรตซ์ ขึ้นได้แบบสบายและง่ายมาก ผ่านหน้าแรกของ BIOS ได้สะดวก ส่วนประสิทธิภาพในการใช้งานต้องบอกว่าก็ช่วยเสริม frame rate ได้ดีในระดับหนึ่งเหมือนกันสำหรับตัวแรมตัวนี้ หรือจะเน้นในเรื่องของการทำงานอย่างพวก Creator หรือว่า Export ไฟล์ตัดต่อไฟล์ต่างๆ ตัวแรมตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ถึงแม้หลายๆคนอาจจะพูดว่าตัวความจุสำคัญกว่าใช่ไหม แต่ถ้าเรามีทั้งความจุแล้วเรามีทั้ง bus ที่สูงขึ้น ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น ในเรื่องของวัสดุในเรื่องของดีไซน์นะครับกับราคาผมบอกได้เลยว่าสมน้ำสมเนื้อมากๆ จ่ายแพงแต่ได้สิ่งที่ดีกลับไปสมราคามากๆเลย แต่ถ้าใครที่โอเคแหละงบประมาณอาจจะไม่ถึงเจ้า Renegade นะครับ อย่างตัว Fury Beast ที่เราพูดถึงกันไปก็ถือว่าเป็น โมดูลของ แรม นะครับที่น่าสนใจมีทั้งในรูปแบบไฟ อาร์ จี บี และแบบที่ไม่มีไฟ อาร์ จี บี น่าสนใจมากๆเลยนะครับยิ่งกับในปัจจุบันนี้นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของแรมในยุคปัจจุบันได้แล้วด้วย ถ้าจะซื้อคอมสักเครื่องงบสัก สามสี่ หมื่น ผมมองว่าปัจจุบันนี้ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า ก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ มันจะได้ทั้งการรองรับในอนาคตและ speed ที่สูงกว่า ดี ดี อาร์ สี่ รวมถึงความง่ายนะครับในการตั้งค่าต่างๆ ที่ผมมองว่าค่อนข้างสะดวกกว่า ดี ดี อาร์ สี่ อยู่พอสมควรอยู่แล้ว เพราะ native ตัว bus speed ของเขาเนี่ยมันมาสูงอยู่แล้วก็คือ สี่พันแปดร้อย ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะเร่งความแรงของมันเพิ่มไปได้อีกต่างกับ native ของตัว ดี ดี อาร์ สี่ นะครับที่เริ่มต้นแค่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม สองพันสี่ สองพันหก สามพันสอง ผมว่ามันห่างกันเกินไป ถ้าเป็นไปได้ปัจจุบันนี้ถ้าจะประกอบคอมหรืออัปเกรดคอมแนะนำ ดี ดี อาร์ ห้า ขึ้นไป โดยเฉพาะกับเจ้า Renegade ตัวนี้นะครับ ถ้ามีงบประมาณถึงตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจใช้งานง่าย บัสสูง หน้าตาดี วัสดุดี นี่คือเจ้า FURY Renegade ดี ดี อาร์ ห้า จาก Kingston นะครับ อาร์ จี บี สวยมาก ซอฟต์แวร์ใช้ง่ายมากด้วย ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ